สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยบาดเจ็บที่สมองใน ไอ ซี ยู นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับการบาดเจ็บที่สมองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย มีอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยสูงมากติดระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยหลายคนเนี่ยมีการบาดเจ็บสมองที่รุนแรงนะ แล้วทำให้เกิดความพิการ ความเสียชีวิตเกิดขึ้นตามมาได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการถ้าเรามีความรู้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราทราบตัวโรคได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจผู้ป่วยที่ มีความพิการหลงเหลืออยู่ รวมทั้งเข้าใจว่าคุณหมอเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยผมเอามาจากเรื่องของ traumatic brain injury นะครับ การดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ใน ไอ ซี ยู นะครับ ลงในวารสาร Intensive Care ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ในเรื่องของการบาดเจ็บที่สมองนะครับ เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า traumatic brain injury หรือย่อว่า ที บี ไอ นะครับ มันก็คือเป็นการบาดเจ็บที่เกิดกับสมองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการถูกกระแทก หรือการได้รับแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเสียชีวิตและความพิการเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญของทั่วโลกเลยนะครับ แต่ที่ไทยเนี่ยเกิดเยอะมากนะครับ ซึ่ง มักจะเกิดจากอุบัติเหตุจราจรนะครับ อย่างบ้านเราเนี่ยข้ามทางม้าลายยังโดนรถชนได้เลยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยโอกาสเกิดเยอะมากนะครับ ถ้าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการหกล้มในผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้เลยนะ ถ้าศีรษะกระแทกเนี่ยก็มีโอกาสเลือดออกหรือว่า มีการบาดเจ็บของสมองได้นะครับ ความรุนแรงเนี่ยมันเลยมีได้ตั้งแต่หลายระดับนะครับ ตั้งแต่แบบไม่มีอะไรนะครับ สังเกตอาการก็พอ หรือจนไปถึงต้องผ่าตัดฉุกเฉินหรือเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันทำให้เกิดความพิการได้มากเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราบาดเจ็บที่สมองเนี่ยมันไม่ใช่หัวสมมติหัวเราโดนรถชนหัวกระแทกปุ๊บจบแค่นั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นนะเราเรียกว่าเป็นการบาดเจ็บปฐมภูมินะครับ หรือเรียกว่า primary injury คือเกิดจากการบาดเจ็บตอนแรกเนี่ยที่สมองกระทบกระแทกตอนแรกนะครับ เช่นมีเลือดออกสมองอ่าบาดเจ็บเลือดอ่าช้ำในสมองอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือบาดเจ็บตอนแรก แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีการบาดเจ็บตามมาได้นะครับ เราเรียกว่าบาดเจ็บทุติยภูมิ ซึ่งมันเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดได้ในคนที่ได้รับบาดเจ็บที่สมองอยู่แล้วนะครับ แล้วมันจะทำให้สมองเนี่ยแย่ลงได้ถ้าเรารักษาไม่ถูกวิธีนะครับ เช่นเกิดภาวะสมองบวมนะครับ เพราะเหมือนเหมือนเวลาเราบาดเจ็บอะเหมือนมือเราไป โดนค้อนทุบมาสมมุตินะมือเราตอนแรกเจ็บใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นมือจะเริ่มบวมใช่ไหมครับเหมือนกันสมองเหมือนกันพอมันตอนแรกมันบาดเจ็บเนี่ยมันจะเริ่มบวมถ้าสมองบวมมากเนี่ยมันบวมอยู่ในกะโหลกศีรษะของเรามันจะมีแรงดันที่สูงมากนะครับทำให้เกิดอันตรายต่อสมองได้นะแล้วก็มีความดันในกะโหลกศีรษะสูงนะครับเกิดสมองขาดออกซิเจนเพราะว่าพอมันบวมมากเลือดไปเลี้ยงไม่ดีเลือดไปเลี้ยงไม่ดีก็ขาดออกซิเจนใช่ไหมครับมีความดันโลหิตต่ำภาวะช็อกเกิดขึ้นได้เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติมีไข้สูงหรือน้ำตาลผิดปกติไปได้เลยพวกนี้มันเป็นผลที่เกิดได้นะครับตามหลังจากการที่สมองบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญของเวลาที่เราบาดเจ็บแล้วเอ๊ะทำไมต้องนอน ไอ ซี ยู ล่ะก็เพราะให้มีการดูแลพวกตรงนี้นั่นเองนะครับป้องกันสมองบาดเจ็บมากขึ้น ซึ่งการดูแลสำคัญสำคัญใน ไอ ซี ยู ที่เราจะเจอได้นะครับก็คือใส่ท่อช่วยหายใจถ้าเกิดเราได้รับบาดเจ็บมาแล้วเราไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับเราก็จะหายใจไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้คุณหมอก็จะคุยถึงเรื่องการใส่ท่อช่วยหายใจเลยมักจะทำตั้งแต่ที่ห้องฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดบาดเจ็บรุนแรงมากนะแล้วก็ต้องมีการดูเรื่องของระดับออกซิเจนนะครับให้ดูปกติเพราะถ้าออกซิเจนต่ำเนี่ยออกซิเจนที่ไปสมองก็จะต่ำไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องควบคุมตรงนี้ดูเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ดีนะครับดูเรื่องของความดันโลหิตเพราะว่าอาจจะมีภาวะช็อกจากอุบัติเหตุก็ได้นะครับหรือช็อกจากตัวสมองบาดเจ็บก็ได้นะตรงนี้คุณหมอก็จะให้ยาพวกเพิ่มความดันเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะมีการบาดเจ็บเสียเลือดเสียน้ำเยอะใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีการให้สารน้ำนะครับก็คือน้ำเกลือที่เราเข้าใจกันนั่นเองนะครับคุณหมอก็จะเลือกให้เหมาะสมเพราะถ้าเลือกไม่เหมาะสมเนี่ยสมองมันจะบวมมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำเกลือที่ไม่มีน้ำตาลในช่วงแรกนะครับแล้วถ้าเกิดมีไข้ขึ้นมีน้ำตาลผิดปกติเนี่ยคุณหมอก็ต้องรักษาตรงนั้นอีกภาวะตัวร้อนไข้ขึ้นเนี่ยไม่ดีต่อสมองนะครับน้ำตาลที่สูงมากเกินไปหรือต่ำมากเกินไปสมองก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการติดตามใน ไอ ซี ยู นะครับซึ่งในบทความนี้เขาก็แนะนำว่า ควรจะต้องมีแรงดันที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยอย่างน้อยก็หกสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับขึ้นไปนะมีแรงดันเลือดไปเลี้ยงแล้วก็ต้องดูออกซิเจนให้ดีอย่าให้ออกซิเจนต่ำใช่ไหมครับระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในเกณฑ์ปกติอย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นการดูแลของคนที่บาดเจ็บในสมองนะครับ แล้วคุณหมอเนี่ยก็อาจจะพิจารณาตรวจภาพถ่ายทางรังสีนะครับเพื่อมองให้เห็นความเสียหายของสมองเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่เลยที่บ้านเราจะทำก็คือทำ ซี ที สแกนสมองนะครับเพราะว่ามันทำได้รวดเร็วนะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานคนไข้เข้าเครื่องแป๊บๆได้ภาพออกมาแล้วแล้วคุณหมอก็จะรู้เลยว่าอ๋อนี่บาดเจ็บเล็กน้อยไม่ต้องผ่าตัดนะหรือนี่บาดเจ็บหนักมากนะผ่าตัดไปก็เสียชีวิตคุณหมอก็จะแนะนำตรงนั้นเลยนะครับเพื่อที่ญาติเนี่ยจะได้ทำใจได้ว่าตอนนี้เขาบาดเจ็บมากนะครับบางครั้งถ้าทำ ซี ที แล้วผลเนี่ยมันไม่ชัดเจนหรือในกรณีที่เอ๊ะไม่แน่ใจมันมันอาจจะเป็นมะเร็งสมองหรืออะไรเงี้ยคือเขาอาจจะเป็นอยู่แล้วแล้วมันประสบอุบัติเหตุแล้วพอทำเอ๊ะทำไม ซี ที ผิดปกติ แต่พอไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มันจะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ในบางกรณีหรือบางทีเป็นเส้นประสาทบริเวณคอกระดูกคออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไขสันหลังพวกนี้การทำ เอ็ม อาร์ ไอ บางทีก็จะเห็นได้ชัดกว่านะครับ แล้วก็คำถามที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือว่าหลายคนจะถามผมว่าเขาจะดีขึ้นไหม เขาจะฟื้นไหม เขาจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมไหม อันนี้เป็นคำถามที่ญาติอยากรู้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหมอก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ว่าการที่จะประเมินเนี่ยมันคงต้องใช้อะไรหลายๆอย่างในการประเมินออกมานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าการทำนายผลลัพธ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้แม่นยำมากนักนะครับ บางคนหมอคิดว่าเออไม่น่าจะรอดอะตอนหลังบางทีก็รอดก็มีเหมือนกัน บางคนคุณหมอบอกว่า รอดนะ แต่ว่าอาจจะติดเตียง แต่ในความเป็นจริงแล้วเอออาจจะแย่กว่านั้นอีกจนเสียชีวิตในโรงพยาบาลได้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดสมมติเราไปถอดท่อช่วยหายใจโดยที่เขายังไม่พร้อมเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้เขาเสียชีวิตได้นะครับ ปัจจัยหลายอย่างที่เรามาประเมินว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ พยากรณ์โรคมันเป็นยังไงนะครับ เช่นเขาอาจจะดูที่รูม่านตาควรจะปกติใช่ไหมครับ อายุเยอะไหม ภาพเอ็กซเรย์สมองเป็นยังไงนะครับ ถ้าภาพเอ็กซเรย์สมองดูแล้วโอ้โหสมองมันบาดเจ็บเยอะมากเนี่ย กลุ่มนี้มักจะไม่รอดชีวิตนะครับ และในอนาคตเนี่ยเขาก็พิจารณาอาจจะใช้ biomarker หรือ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยประเมินนะครับว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจจะมีการพยากรณ์โรคเป็นอย่างไร จะเสียชีวิตไหม กี่เปอร์เซ็นต์ จะติดเตียงกี่เปอร์เซ็นต์เงี้ย การใช้ เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยตรงนี้ได้ดีมากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าโรคนี้มันสามารถเกิดได้ทั้งประเทศรายได้มากและรายได้ต่ำใช่ไหมครับ แล้วมันก็เกิดความท้าทายเกิดขึ้นในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพราะเวลาแนวทางออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ประเทศไทยก็ใช้แนวทางตามอเมริกาใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือว่าอุปกรณ์มันไม่ได้มีเท่าอเมริกาในบางโรงพยาบาลนะครับ ส่วนใหญ่คือไม่ได้มีเท่ากันเลย แล้วพวกนี้ใช้เงินสูงมากนะครับ การดูแลกลุ่มนี้โอ้ก็คงเป็นหลักแสนหลักล้านนะที่ต่างประเทศนะครับ ในขณะที่บ้านเราเนี่ยรถชนทุกวันใช่ไหมครับ แล้วก็มีปัญหาทุกวันอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยการดูแลที่จำกัดการขนส่งผู้ป่วยหรือทีมที่คอยดูแลฟื้นฟูกายภาพหลังออกจากโรงพยาบาลเนี่ย พวกนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่ทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ ญาติบางคนอาจจะต้องกลับไปทำกายภาพผู้ป่วยต่อที่บ้านใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อผู้ป่วยคนนั้นนะครับ แนวทางสำคัญก็คือเราควรจะมีการดูแลที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์การรักษาดีที่สุดนะครับ อนาคตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยนะครับ ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผลลัพธ์ดีขึ้นนะครับ โดยเน้นการตรวจจับรักษาการบาดเจ็บทุติยภูมิได้นะครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้และต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย แนวทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับตอนนี้เรายังต้องการเครื่องมือที่พยากรณ์โรคที่แน่นอนแล้วก็การดูแลเป็นเฉพาะบุคคลไปนะครับอนาคตการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยนะครับคิดว่า เอ ไอ จะมีผลมากๆเลยแล้วก็การใช้ biomarker คือ เจาะเลือดออกมาดูแล้วก็พยากรณ์ว่าอันเนี้ยเขาน่าจะแย่นะอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะเอามาปรับใช้ในอนาคตให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละรายนะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ